สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Fisch นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับลูก clan ใน Roblox นะ ก็จะมีปื้มแล้วก็จอมนะครับผมช่วยหาของนะ ตอนนี้ผมก็ได้เบ็ดใหม่มานะครับ ก็คือเบ็ดอะไรเนี่ย Lord of อะไรเนี่ย
Lord of the Rose ครับ
เออ เรียกได้ว่าเบ็ดดีนะอันนี้ก็จะเป็นการตกครั้งแรกนะเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับผม ดูหลอดควบคุมโคตรใหญ่ ได้ปลาอะไรครับผมมาลุ้นกัน ชึบ ปลาอะไรไม่รู้ ปลาเดี๋ยวเราจะให้ลูก clan เราไปพาไป enchant นะ ไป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 นำเลยนำเลย
พี่อยู่นิ่งๆพี่เดี๋ยวผมให้
เอ้ย เยอันนี้ก็จะมีการ gift ของนะ <laughs> ปาลูมีลูก clan เวล23ของเต็มตัว โอเค ตอนนี้น้องมันก็ gift ของมาให้ผมเสร็จแล้วนะครับ เป็นหิน enchant เนาะ แต่ไม่รู้นะว่าจะ enchant อะไรดี เดี๋ยวเราแว้นเรือไปกับน้องดีกว่า นี่นะพลขับนะปื้มนะ โคตรซิ่งโคตรแซดอะไอเนี่ย ให้มันเลยเรื่องขับเรือนี่แม่งมันขับเรือเร็วจัด <laughs> เอ้ยแล้วนี่เราไปเกาะไหนเนี่ย เอ้ยแล้วทำไมมันเป็นอย่างงี้วะแบบ Wi-Fi ขึ้น Wi-Fi ขึ้นอะ
มัน
โอเค เราก็ไปที่เดิมนะ เหมือนที่พายแบงค์ไปอะคลิปที่แล้วนะ แต่รอบนี้เรามา enchant เองไง
แล้วพี่ก็คุยกับไอ้นี่พี่คุยแรกๆกลับมาเรื่อย
โอเค มันเอาเงินพี่ไป400ไม่ใช่เหรอ ถ้าพี่จำไม่ผิด
ๆใช่ใช่ใช่ แล้วพี่ก็มาตรงนี้เลย
ได้เลยครับ แล้วนี่เราจะ enchant เป็นอะไรดีอันนี้
อันนี้ healthy พี่
ฮะ
healthy
เฮอร์ตี้
ตกเร็วขึ้น
มันช่วยอะไรวะ
ช่วยตกเร็วขึ้น55%
ก็คือหมายถึงว่าไม่ต้องเขย่าเยอะอย่างเงี้ยหรอ
เคยแบบตกลงไปได้เลยพี่
หุยแจ๋วเลยดิ ป่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็ขอให้ enchant เป็นตอนกลางคืนใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลา enchant ของก็เป็นตอนกลางคืนนะครับ มันแบงค์บอก แล้วผมมีวิญญาณตามติดโคตรเท่บอกเลย
นี้มีคนอันนี้อยู่อะ
เราทำไงอ่ะ เรากดอะไรอ่ะ
แล้วกด ตรงข้างบนให้กดผิดแล้วก็กดคำว่าใช่
ไหนอะกดไม่ได้เลยอ่ะ ตอนนี้บ้าประชาสัมพันธ์ปะ
ใช่แล้วก็กด
ใช่ปึ๊บ เอ้ยไม่ได้อะไรเนี่ย โชคเพิ่ม 95% 5% 5% 5% 5%
ในวันที่ฝนตกไม่ดีพี่
ไอ้เหี้ยแล้วลิ้นกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสองแล้วนะ38ค่อนข้างที่จะงวยๆกันหน่อย ไปฟาร์มของกันมาแบบตึงๆเลย เอ้า ทำไมไม่กดไม่ได้อ่ะ
พี่เดี๋ยวเพิ่งพี่มันมีคนในชาร์จอยู่
อ๋อ พี่ต่อเลย พี่ต่อเลย อะไรเนี่ย เพิ่มโชคโดย 20% คืออะไรวะ ลัคกี้เหรอ
ลักกี้ยังไม่ดีพี่
ไม่ดีเนาะไม่ดี โอเค โอเค
เดี๋ยวเพิ่งต่อเดี๋ยว
จัดอีกจัดอีก
เราแนะนำเฮอร์ตี้มันเร็วสุดแล้ว
ได้ปะน้อง
เขา
ปั๊บ โอ้
โหอีกแล้วโอ้ มันก็มีท้องเหมือนกันนะพี่
ท้อดิเหี้ยขนาดไปดำน้ำมา
<laughs> ตายกี่ครั้งอะตายโคตรเยอะอะ
คนละบากยากเย็นเลย จะถึงปากอยู่แล้ว แต่แบบไม่ได้อัดคลิปนะ คลิปทำไม่ได้ทำนะ แต่ว่ามาทำคลิปรีวิวไง เดี๋ยวเราอัพเสร็จ เดี๋ยวเราไปรีวิวนะครับผม ตอนนี้ผมก็ขออัพกับลูกแคนก่อนนะ เดี๋ยวไว้ผมจะตัดไปตอนที่ผมได้สิ่งที่ผมต้องการนะ ก็คืออะไรนะ เฮอร์ตี้ปะ
เฮอร์ตี้ครับใช่ครับ
โอเค งั้นเอาไว้เจอกันตอนได้เฮอร์ตี้นะครับ
Day 2, day 3, day 4, one eternity later.
เอ
เย้
๊
ตอนนี้กูก็สุ่มได้แล้วนะทุกคนนะ
ได้แล้วครับทุกคน
อ๋อ เห็นไหมครับ มันก็จะมีข้างล่างนะครับว่าลดเวลาการ ล่อลงนะครับผม ก็คือจะตีดีขึ้นนะ 55% เดี๋ยวเราไปลองดูนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเบ็ดนะครับผม ก็คือ enchant มาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ enchant เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะมาเอ้ยไม่ใช่ดิ เราจะมา รีวิวกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เบ็ดตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับวิญญาณตามติดนะครับผม นี่เลย จะเป็นวิญญาณนี่คือร่างของเราเองนะครับ ก็จะทำหน้าตาค่อนข้างที่จะเบื่อโลกเนาะ แล้วผมค่อนข้างที่จะบาง <laughs> ก็มันเป็นวิญญาณนะ เราจะมาดูที่ตัวเบ็ดกันนะครับ ตัวเบ็ดผมมองว่ามีความสวยงามมากเลยนะครับ โดยเฉพาะ ดูนะครับ มันเป็นอะไรที่สวย นี่เลย แล้วติดมาตรงนี้ ยังไงเอ่ย ผมจะได้หรือเปล่า ช่อง control ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ช่องควบคุมเนาะสีขาวนี่กว้างมากเลยนะครับ โอเคได้ปลามาแล้วเนาะ ดูนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับ สวยนะผมว่าเป็นสีที่สวยมากเลยนะ ผมอาจจะใช้เบ็ดนี้ตลอดเลยก็ได้ <laughs> ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ รวมๆก็คือดูดีนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใช้เวลาหาค่อนข้างที่จะนานนะ ถ้าคนที่ไม่มีเพื่อนนะครับ ถ้าใครที่มีเพื่อนก็เร็วหน่อยเนาะ หวังว่า ทุกคนจะได้เบ็ดสวยๆแบบนี้ไปใช้กันนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมบล็อกเอ้ยไม่ใช่ Blox Fruits ดิเกม Roblox map Fisch นะครับผม <laughs> วันนี้ก็ได้เบ็ดใหม่นะครับ ขอบคุณลูก clan ทั้งสองคนนะครับน้องปื้มน้องจอนเนาะแล้วก็นนท์นะครับ เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมเด็กๆเย
สนุกครับ สนุกเล้ย
คือแบบว่าสาย support นะเวลผมน้อยแต่ผมก็ได้ลูก clan นะครับ ช่วยนะครับ วันนี้เราก็มาปิดคลิปกับลุงกำนันนะครับเดี๋ยวจะให้ปื้มปลอมเสียงเป็นลุงกำนันนะปื้มจัดดิ
สวัสดีครับวันนี้ผมกำนันนะครับ
เสียงลุงกำนันไม่น่าติดตามเลย โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้
กำนัน ลุง ตอนนี้ลุงกำนันไม่อยู่ครับ ไปนอนอยู่
ลุงกำนันไม่อยู่นะโอเคเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะโอเคใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับคลิปนี้ไปแล้ว Goodbye ครับ